สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกําลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกําลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทาวานทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดหด,ดืึนจะหายไปกลวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเดงเดงสมองจะเล่นปรี

ปัดเสือหมอบก้มตัวลง